ฟ้าสวามี เลิศสมันแต่เลย ตกใจหมด เวลาไม่ว่าไอ้คอนกรีตแม่จ้ามันแบบว่าฝนมันตกใส่มันแหล่มันเป็น มันเป็นสนิมมันบ่เพิ่นเอิ้น มันเป็นอันอีหยังน้อเนาะเป็นอีหยัง เป็นอันนี้แม่จ้าเห็นบ่หินปูนเกาะบ่ เลิศสมันแต่เลยมันนี่พ่อใหญ่เห็นบ่ พ่อใหญ่ขยันบ่เมียบ่ต้องเฮ็ด เบิ่งละอันนั้นละ ใส่แว่นตาอ่ะ ย่านบ่รอ <laughs> ว่าแม่นดอกจ้าแบบว่าแสงแดดจริงๆนะแดดมันแห้งไง ออกดีปะ มองไม่เห็นชัดนะจ้ะเพราะว่ายายชมพู่อยู่ ในบ้านไง ออกดีปะ ขยันพ่อใหญ่น่ะ อันเฮ็ดหม่องนี้แล้วแล้วก็สิไปเฮ็ดอยู่โรงรถหน้าบ้าน เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เฮ็ดหม่องนี้แล้วแล้วก็สิถ่ายอยู่โรงรถหน้าบ้านให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ เลือดใช่ไหมแต่ไหน เอาให้ทุกซอกทุกมุมทั้งขี้โขกขี้แขวสีออกคักๆพี่น้องเพราะว่ามันพี่น้องพ่อใหญ่ มันออกง่ายปะออกดีเนาะเห็นปะ ขนาดเฮ็ดประจำนี่เฮ็ดประจำก็ยังแบบว่าฝนมันตกนะจ๊ะเนาะ มันเป็นช่วง หน้าหนาวตอนนั้นมันหน้าหนาวหน้าไอ้ฝนตกมันก็ฝนตกวันนี้มันก็เป็นขี้ไคลน้ำเขาก็นึกออกขี้ไคลน้ำมันเกาะบ้านนี้มันสิเข้าหน้าร้อนแล้วมันเป็นหน้าช่วงอันใบไม้ผลิแม่จ้ามันสิเข้าหน้าร้อนแล้ว พ่อใหญ่ก็ทำความสะอาดจ้ะบัดนี้ก่อนไปเที่ยวเมืองไทยเห็นบ่ ทำความสะอาดก่อนไปเมืองไทยอีกแล้วเห็นบ่เลิศสมันกันเลย พุ่นละ พ้อกันเมืองไทยอีกเที่ยกับปีใหม่ได้อจ้ะเด้อ ดอกไม้กำลังบานงามบ่ ว่าเลยเสร็จมันจังเลยเป็นยังไงข่อยอ่ะ เลย ข่อยเป็นตัวกวน เลิศเสม็นจังเลย ขยันบ่พ่อใหญ่อ่ะ อากาศมันดีไง สุดยอด เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาเฮ็ดหม่องนี้นะ เลิศปะ อะ <laughs> มักแกล้งเมียดีดีเด้พ่อใหญ่ นิสัยบ่ดีเด้พ่อใหญ่ อยู่ซื่อๆบ่เป็นพี่น้องเรื่องของเรื่องน่ะ หาแต่แนวเฮ็ด เมียก็หาแต่แนวกิน <laughs> Not สงกรานต์ yet honey no <laughs> not สงกรานต์ yet <laughs> เห็นไหม <laughs> Your pants fall down น่ะ <laughs> You want to show fan club อ่ะ
Show what?
Show your pants fall down อ่ะ
No, not really.
<laughs>
Nothing to see here.
แล้วบัดนี้สิไปเฮ็ดข้างนอกได้บัดนี้ You finish this one, you going to clean outside again?
I might do the garage.
Okay.
Well, the Bentai's not here.
Okay. เห็นบ่พ่อใหญ่สิไปเฮ็ดโรงรถได้บัดนี้เพราะว่าน้องตังไทยไปอยู่บ้านไง น้องไทยไปทำงานมื้อนี้มื้อนี้วันเสาร์น้องไทยไปทำงาน เอารถออกไปทำงานไง
Stick and stuck.
Stick and stuck นะ same you and me อ่ะ stick and stuck <laughs> เลือดสมันเต็น สิไปลงรถเอาได้บัดทีนี้เห็นบ่ ดอกไม้มันเปลี่ยนสีงามบ่ เลิศสมันแตนเลย อันนี้หน้าบ้านมันเถอะ หน้าบ้านที่มันนั่งกินข้าวดีๆ นั่งกินข้าวไปกะหันหน้ามาหาดอกไม้เปลี่ยนสี เลิศสมันแตนเลย อันนี้เป็นดอกกล้วยไม้จ้ะดอกกล้วยไม้เห็นบ่ดอกกล้วยไม้ เลิศสมันแตนเลย อันนี้มีอยู่ดอกเดียว ปกตินี่มันสิขึ้นหลายเด้บัดนี้มันขึ้นดอกเดียวปีนี้มองนี่เห็นบ่เลิศสมันแตนแต่ว่ามื้อนี้ขึ้นหลายดอกอยู่เห็นบ่เลิศสมันแตนเลยนี่ ดอกไม้ก็เริ่มละเห็นบ่ เลิศบ่ เบอ you champion you my hero สาวหับหับ
Huh?
เลิศสมันแตนเลย เบอ Clean garage in the weekend. Beautiful, beautiful weekend this week. Make me listen. Must clean with strong one. After that, take water away. Wait for dry and then can put car in the garage again. บ่เลิศสมันแตนได้พอไง ขยันคักพ่อใหญ่นี่ ขยันบ่ แบบว่าเพิ่นอันเอาอันเนี้ยเนี่ยอันเหลืองๆเนี่ย สีดสีดเป็นมันแห้งไงสีดสีดมันให้มันทำความสะอาด บาดนี้กวดน้ำทิ่มแต่บัดนี้เบ้าเลยสมัยแต่เลย My handsome man <laughs> อากาศดีบ่ข้างนอกอะ เลิศสมันแต่เลยข้างนอกอากาศ เบ้าอากาศ เลิศคัก บ่ พ่อใหญ่ เฮ็ดแล้วข้างนี้ นะ เก่งบ่พ่อใหญ่ข่อย สิอวยให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง เลิศสมันแตนเลยขยันคักพ่อใหญ่นี่เบ้า เมียกับตัวกวนพ่อใหญ่กะขยันเลิศสมันแตนไปแล้วบาทที่นี่ไปเฮ็ดกับข้าวกินก่อน บ๊ายบายฮันนี่
Bye bye.
เสร็จแล้วตัดหญ้าก็เบาเลิศสมันแตนเลย เลิศบ่ ไปไปสิมากินข้าวกับยายชมพู่เดี๋ยวค่ะพ่อใหญ่ตัดหญ้าก่อนยายชมพู่จะมานั่งกินหน้าบ้านนี่ล่ะ